คลิปอ๊อด อ๊อดโดยกบนอกกะลา
งูมีพิษที่สำคัญ
อ๋อ
หลักๆก็คืองูสามเหลี่ยม
ครับ
งูพิษตัวแรกที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับก็คืองูสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับที่จะมีสีเหลืองสลับกับดำแล้วก็มีสันหลังตรงยาวเป็นทรงสามเหลี่ยมครับพบได้ตามทุ่งนาแล้วก็ป่าชายเลนทั่วไปครับ ส่วนตัวที่2ก็คือเจ้าจงอางคิงคอบราราชาแห่งงูพิษนี่แหละครับที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ยาวได้ถึง6เมตรมีนิสัยดุร้ายกินงูด้วยกันเป็นอาหารครับสามารถแผ่แม่เบี้ยแล้วก็ชูคอสูงๆเพื่อเป็นการขู่ศัตรูครับจะพบได้ตามแหล่งน้ำลำธารหรือว่าในป่าทึบ และงูพิษตัวต่อมานี่นะครับมีพิษร้ายที่สามารถล้มสัตว์ใหญ่ได้เพียงแค่30นาทีเท่านั้นนะครับก็คือเจ้างูเห่าที่เราคุ้นชื่อกันอย่างดีนี่เองพบได้ตามที่อับชื้นหรือว่าตามจอมปลวกหรือทุ่งนาครับเพราะว่าจะชอบหากบนกหนูเป็นอาหารนั่นเองครับส่วนงูพิษสำคัญที่เหลือนะครับก็จะประกอบไปด้วยงูทับสมิงคลามีสีขาวดำชอบอยู่ตามที่ลุ่มใกล้แหล่งน้ำ งูกับปะนักเลงสวนยางครับมีลายสามเหลี่ยมคล้ายกับผูกโบอยู่บนหลังนะครับ แล้วก็เจ้างูเขียวหางไหมสีเขียวสดใสมีสีแดงอ่อนๆอยู่ที่หางครับจะชอบอยู่ตามกองไม้ตามกอหญ้ารกๆชอบฉกคนที่ผ่านไปรบกวนนะครับและงูพิษอีกตัวที่ต้องจำให้ได้ก็คือเจ้าตัวที่ขี้หงุดหงิดตัวนี้แหละครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงูที่มีพิษร้ายแรงนะครับ เวลาที่เขาตกใจกลัวนี่เขาจะนอนขดแบบนี้นะครับแล้วก็จะหายใจแบบเหมือนเสียงคนหายใจแบบ แต่ว่าเสียงแบบนี้ไม่ได้แบบว่ากำลังจะหลับเหมือนคนนะครับแต่ว่ากำลังขู่อยู่ถ้าได้ยินเสียงเห็นตัวนอนขดแบบนี้นี่ต้องรีบออกให้ห่างครับ